กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ตอนที่ 79 ประจำวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2559 นะครับ วันนี้ผมเดินทางกลับจากขอนแก่นเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพนะครับ มาแวะกลางทางเพื่อกราบนมัสการพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่มหาวิหารสมเด็จโตที่จังหวัดโคราช ซึ่งเป็นมหาวิหารที่คุณสรพงษ์ชาตรีได้มาสร้างเอาไว้ และปรากฏว่ามีสาธุชนหลั่งไหลเข้ามากราบนมัสการมาร่วมบุญซื้อที่ดินถวายสมเด็จโตนะครับ กันเยอะแยะมากมายบรรยากาศอบอวลไปด้วยความ alert เบิกบานเรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมได้ยินเสียงคุณสรพงษ์ชาตรีด้วยตัวเองเลยนะครับ มาถ่ายรูปคู่กับสาธุชน ทั้งพี่น้องคนไทยพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ให้ได้ปลื้มกันที่ได้มาร่วมบุญนะครับ ก็ได้ยินเสียงคุณสรพงษ์อวยพรว่าขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวยทุกคนก็มีความสุข ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านและคุณสรพงษ์ชาตรีด้วยนะครับ วันนี้นะครับ Ai Channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายและข่าวคราวที่มีการไปลือกันในพันทิป โดยพี่มโนเป็นคนไปพูดที่รายการ มองโลกมองธรรมทางบุญนิยมทีวีของช่องสันติอโศก และก็มีไปลือต่อกันในที่พันทิปนะแต่ก่อนที่จะไปถึงข่าวที่อยากจะอธิบายนะครับ วันนี้มีคำที่เป็นคำพูดของคนวัดพระธรรมกายที่พูดกันบ่อยๆนะครับ เวลาไปที่วัดแล้วก็มีการไปช่วยงานต่างๆนะครับ ก็คือคำว่ารับบุญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้แนะนำคำว่าอนุโมทนาบุญคำว่าสาธุนะครับคำว่า ศูนย์กลางกายฐานที่7คำว่าเอาบุญมาฝาก วันนี้ก็คำว่ารับบุญ เช่น รับบุญจัดรองเท้า รับบุญเช็ดห้องน้ำรับบุญโรงครัว รับบุญต้อนรับสาธุชน อะไรอะไรในวัดที่เรามาช่วยเราก็จะใช้คำว่ารับบุญแล้วคนที่มารับบุญก็จะมีความปลื้มปิติ นี่เป็นอีกหนึ่งคำที่อยากจะมาเล่าให้พี่น้องที่ยังไม่เคยไป ยังไม่เคยรู้จักวัดพระธรรมกายได้ คุ้นหูได้เคยชินกันนะครับ วันนี้ข่าวที่ผมอยากจะมาแก้อยากจะมาอธิบายความจริงก็คือ ข่าวที่ในพันทิปไปลือกันว่า มีผู้ชายคนหนึ่งผูกคอตาย เนื่องจากว่าภรรยาเนี่ยทิ้งให้อยู่ลำบากอยู่คนเดียวกับลูกแล้วก็ภรรยามาเป็นอุบาสิกาแก้วที่วัดพระธรรมกายประมาณ 3 เดือนทำให้ผู้ชายคนนี้น้อยใจผูกคอตายนะครับ คือการตายนะครับทุกคนก็เสียใจ ผมเองก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวด้วย แต่ว่าสาเหตุของการตายไม่ได้เป็นเพราะภรรยาทิ้งมาอยู่ที่วัดนะครับ สาเหตุจากการตายที่แท้จริงปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เครียดจากการที่เศรษฐกิจไม่ดีก็เลยตกงานนะครับ แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เลยน้อยใจแล้วก็เลยกับโชคชะตาตัวเองแล้วก็ผูกคอตาย ไม่ได้เกี่ยวว่าภรรยาไปอยู่ที่วัดนะครับ ถึงจะเกี่ยวก็มีส่วนคงไม่มาก แต่ว่าด้วยอาการซึมเศร้าด้วยความเครียด ถึงทำให้ตัดสินใจฆ่าตัวตายน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอยากจะบอกข่าวนี้ไปยังพี่น้องที่ไม่เข้าใจหลงเชื่อข่าวบิดเบือนใส่ร้ายนะครับ จงใจที่จะทำลายวัดพระธรรมกายในสถานการณ์อย่างนี้ให้ได้เข้าใจความเป็นจริงตรงกันตามนี้นะครับ วันนี้ก็อยากจะนำเสนอประมาณนี้ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ